อันนี้น้ำมันหยังเนี่ยครับ
น้ำมันเบนซิน ล้าง บ่ล้าง
คันเป็นแนวอื่นมันบ่ออกมันเนาะ
ออกยาก
ออกยาก
น้ำมันเนี่ยออกง่ายอยู่ แต่ว่าเบรกนะ
เอาน้ำมันล้างครับ น้ำมันล้างถึงล้างออก มัน ซีลข้อเหวี่ยงแตกนะวะ รั่ว ซีลข้อเหวี่ยงรั่ว สายพานก็สิขาด เม็ดแตก นี่ เม็ดแตก แต่ว่าจริงๆ ก็ต้องเปลี่ยนยกชุดครับผม แต่ว่ามันก็สิหลายเนี่ย วันนี้ก็เลยทำไอ้ที่ตอนนี้เป็นปัญหาที่สุดก็คืออันนี้มันรั่วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่มันรั่ว แล้วก็เม็ดแตก แล้วก็อีกประมาณ 4-5 มื้อก็มาเปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนอันนี้อีก
สายพานก็จะขาด
สายพานก็ใกล้แล้วครับ บ่แม่นใกล้แล้ว ส่ำขาดแล้วไป แตกมาขอบ เลยเปลี่ยนเม็ด สินข้อเหวี่ยงรั่วแล้วมันเฮ็ดให้ น้ำมันเครื่อง รั่ว สายพานฟรี เม็ดแตกชามเบี้ยว พอชามเบี้ยวมันก็ สายพานมันนิ่งเนาะมันเบี่ยงไปเบี่ยงมา
แม่นพี่มันเวียงไปจนว่ามันสุด โอ้เป็นเหมือนลำพูน
ไอ้อีกจัก 4-5 มื้อ 4-5 มื้อสิมาเปลี่ยนที่เหลือ หาเงินจักหน่อยครับหาเงินสักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น ซอยคุณพระครับขอเอิ้นซอยคุณพระ ตรงเข้าไปนี่ก็สิเป็น โรงงานเฟมิเนต ครับผม ช่วงนี้เลิกงานรถสิหลายเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านประจำ เราดูแลรถรถดูแลเราไปส่วนตัวเนาะครับ เฮาขี่ซุมื้อเนาะ บ่เป็นหยัง เรื่องรถมันก็หลายปีแล้วครับ แต่จริงๆก็เพิ่งสิมาได้เฮ็ดคักๆนี่ล่ะปกติก็สิมีได้เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนหยังซุมที่มันสึกหรอประจำ ชามก็บ่ได้เปลี่ยน โอ้ตั้งแต่เอามา ครับรถแล่นซุมื้อก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยน ก็เพิ่งสิมาแบบออกอาการคักๆก็เลยเปลี่ยน แต่ว่าบ่ทันได้เปลี่ยนเบิดครับก็สิเปลี่ยน สายพานเอ้ยบ่แม่นสายพานบ่ทันเปลี่ยนสายพานยังได้อยู่ครับ เปลี่ยนเม็ด ใหม่ สินข้อเหวี่ยงครับที่มันเฮ็ดให้น้ำมันเครื่องรั่วลงมาของสายพาน มา แล้วมันเฮ็ดให้ ยามเราออกตัวมันฟรี มันก็ อันตรายเนาะครับยามเราแบบออกตัวออกหยังตามแยกตามหยังซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ย หาเที่ยแบบเราออกตัวรถ เลี้ยวมาเราบิดบ่ไปจังซี้มันก็สิคาเกเรอยู่กลางลำก็เลยเอามาเฮ็ดก่อนถามว่ามันขี่ได้บ่มันก็ขี่ได้อยู่ครับแต่ว่า มัน ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับผม เลยเปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนไป บ่กี่บาทครับ ไม่กี่บาท แต่ถ้ายกใหม่เบิดเลยนี่ก็หลายบาทอยู่ครับ ก็ หลายพันอยู่ ก็เลยเดี๋ยวหาเงินจักหน่อยก่อนค่อยมาเปลี่ยน ก็เปลี่ยนเท่าที่เปลี่ยนได้ นี่ครับ ผู้ใดถามหาป้ายทะเบียน 2142 ครับ มันมาเด้อ เพราะว่า บ่ค่อยได้เป็นครับ โดนๆเป็นเที่ย เอาสินั่งรอจะเข้า บ่เป็นหยังครับ นี่ แก้ว ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุย กับน้องโชคได้เด้อครับ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดจังใด หรือว่าให้กำลังใจเข้ามาน้องโชคอ่านเบิดทุกคอมเมนต์ครับ ฝากนำเด้อครับ แล้วก็วันที่2ครับ วันที่2นี้เพลง ฮักน้องสองเมาครับ โจบอสโจครับ แล้วก็กลุ่มปิด2 3 4มีนานี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ